สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาว Ryoko นะครับ วันนี้ มารีวิวคัน Ryoko Ultra Scale นะครับ ห้าฟุตสาม เบสกับสปินนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวชุดนี้ Ryoko Ultra Scale นะครับ เรียกง่ายๆว่า วี สอง นะครับ สเปคเป็นยังไง รูปแบบหน้าตาเป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คลิปนี้จะสั้นๆง่ายๆนะครับ ตัวคัน Ultra Scale นะครับ เวอร์ชันสอง จะมีความแตกต่างจากเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ความแตกต่าง อยู่ตรงไหน เพื่อนๆดูออกไหมครับ ถ้าไม่ออกเดี๋ยวผมเฉลยให้ดูนะครับ สำหรับคัน Ryoko Ultra Scale วี หนึ่ง นะครับ จะมีการพันดิ้นได้ ตรงช่วงนี้นะครับ แต่สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ดิ้นได้ตรงนี้จะไม่มี จะเป็นลายผ้า ให้หนึบขึ้นนะครับ ตรงชุดนี้ นะ อ่า ใครซื้อไปแล้ว อยากได้พันลายนะครับ ส่งมาที่บริษัท ที อาร์ วาย Fishing Tackle จำกัดได้ครับ รับพันลาย นะครับ โอเค ตัวคันนะครับ ตูดยาง ตูดแฉก ครอบตูดอลูสีทอง เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่มีแหวนนะครับ เป็นตูดแฉกไปเลยนะครับ ตูดแฉกสีทองทรงเดิม เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ มือเดียวรีวิวยากนิดนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ให้จ่อ ของเพิ่งเข้านะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า จัดสินค้าให้ตามร้านค้าหมดแล้วนะครับ โอ้ ถอดไม่ออก เหนียว เหนียว อ่า ตัวตูดแฉก ทรงเดิมนะครับ ตัวชุดนี้ทรงเดิม ตูดแฉก ตูดอลูสีทองนะครับ ตัวนี้ ใส่ไปแล้วกลัวหลุดนะครับ ให้เอาไม้หรือเหล็กนะครับ เสียบเข้าไปในรูนี้ รูสูญญากาศนะครับ เสียบไปแน่นนะครับ ต้องเสียบตูดก่อนนะ เสียบตูดเสร็จแล้วก็เอา อะไรก็ได้ยัดเข้าไปเลย ตรงรูนี้นะครับ มันจะเป็นสูญญากาศดึงไม่ออกแล้ว นะ ตัวตูดยาง อ่า ถัดมานะครับ เป็นแหวน เป็นแหวนนะครับ แหวนสีทองนะครับ พันรองพื้นดิ้นได้นะครับ ทอง สีทองเป็นพื้นนะครับ คลิป คลิปขาวนิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมตัดแสงให้ดู อันนี้นะครับ ลายนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นโคนเนี่ย เหมือนกันเบสสปินนะครับ ข้างบนเป็นสปิน ข้างล่างเป็นเบสนะครับ ก็จะไม่ได้พันนะครับ จะเป็นลายผ้านะครับ จะเป็นโชว์ลายผ้า จะเป็นโชว์ลายผ้าไปนะครับ อ่า ถัดขึ้นมานะครับ ถัดขึ้นมาตัวบน ตัวบนนะครับ แหวนทองนะครับ ดิ้นทอง ได้เงิน อ่า ได้ขาวนะครับ ไม่ใช่เงินขออภัย ตัวชุดนี้นะครับ ถัดมาก็เป็น อี วี เอ เหมือนกัน ตัวชุดนี้ อี วี เอ ตัว อี วี เอ นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นแหวนทอง จะเป็นแหวนสีทองนะครับ ตัวชุดนี้ สีทองแหวนเหมือนกันนะครับ แหวนมนกลางนะครับ ถ้าดู ถ้า ถ้าดู ถ้าเทียบดูตัวนี้ จะเป็นมนกลางนะครับ อ่า ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้เป็นสปินนะครับ ตัวนี้เป็นเบส อ่า resist เป็นฟูจินะครับ ตัวเดิมเลย resist เป็นฟูจิ ป้ายทอง ตัวนี้นะครับ อ่า ล็อกเกลียวสีทอง ล็อกเกลียวสีทองทั้งเบสทั้งสปินนะครับ เสร็จแล้วตัวบนนะครับ เป็นชุดแต่งสีทองเหมือนกัน ชุดแต่งแหวนสีทองเหมือนกันนะครับ ข้างบนสุดเลยก็จะเป็น forgrip นะครับ ขนาด forgrip นะครับ เทียบมือผมได้เลย เทียบมือผมได้เลยนะครับ forgrip ryoko เลเซอร์เรียว เลเซอร์ ryoko ไว้นะครับ ตัวชุดนี้ ทั้งเบสทั้งสปินนะครับ อ่า ตัวด้ามตัวโคนนะครับ ส่วนตัวด้านบนนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกไหม นี่นะครับ ryoko นะครับ แหวนทองนะครับ ลายสติกเกอร์โฮโลแกรม โลโก้ ryoko นะครับ พื้นทองด้ายขาวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานโชว์เนื้อ blank นะครับ อ่า ไกด์ฟูจิ ฟูจิเบสนะครับ ตัวเบสเนี่ย จะเป็นไกด์ชุดนี้นะครับ ไกด์ฟูจิชุดใหม่นะครับสำหรับคันเบสเนี่ย เดี๋ยวผมอธิบายก่อน ต้องดูป้ายนะครับ ตัวฟูจิปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะออกตัวไกด์ New Concept ขึ้นมานะครับ เป็น New Slim O-Ring นะครับ เป็นตัวตัวนี้เลย ตามป้ายแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น แอล ซี นะครับ อ่า ตัวชุดนี้นะครับ เป็นฟูจินะครับ พันดิ้นได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นทองนะครับ เนื้อแบงค์ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมกลับทางแป๊บหนึ่ง อ่า ก็จะเป็น Ryoko Ultra Scale ห้าฟุตสาม base นะครับ แล้วก็มี วี สอง อยู่ตรงนี้นะครับ วี สอง ระบุว่าคันตัวนี้เป็นคันเวอร์ชันสองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น weight คันนะครับ ก็จะมี พี อี สี่ พี อี ห้า พี อี หก นะครับ พี อี สาม พี อี สาม ไม่มีนะครับ พี อี สาม จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นงาน custom นะครับ ตัวนี้ พี อี สี่ นะครับ max สามร้อยกรัม พี อี ห้า max สามร้อยห้าสิบ พี อี หก สี่ร้อย นะครับ ก็จะมี สี่ ห้า หก คันสปิน เหมือนกันครับ การวางสติกเกอร์ การวางตำแหน่งสติกเกอร์นะครับ รูปแบบ ไกด์ตัวแรกนะครับ ไกด์ในคันสปินนะครับ ก็จะเป็น Fuji เค ดับเบิลยู นะครับ ไกด์ที่ใช้นะครับ จะเป็นสเปคเดิม เป็นไกด์ฟาไลท์นะครับ เป็น Fuji ตัวเฟรมนะครับ ตัวนี้ไกด์ชุดแรกของเขาจะเป็นเบอร์ สี่สิบ นะครับ เบอร์ สี่สิบ นะครับ งานพันดิ้นได้สีทองแบบนี้นะครับ อ่า ตัวชุดไกด์สำหรับคันเบสนะครับ ลายผ้าจะขึ้นเหมือนถึงไกด์ตัวที่สองนะครับ ส่วนคันสปินจะขึ้นมาถึงไกด์ตัวชุดที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วด้านบนก็คือจะเป็นลายเนื้อแบงค์จริงๆของตัวคันนะครับ ยาวขึ้นมาถึงท็อปนะครับ อ่ะ จำนวนไกด์นะครับสำหรับคันเบสมานับพร้อมๆกันนะครับ แอล ซี Fuji ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด tip top บวกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดบวกหนึ่งนะครับ ส่วนสปิน เค ดับเบิลยู เบอร์ สี่สิบ Fuji Farlight ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า top บวกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ห้าบวกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูระยะไกลๆ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะ จะเป็นประมาณนี้นะ โต๊ะทำงานวันนี้ค่อนข้างรกนะครับ งานเยอะช่วงนี้ ประมาณนี้นะครับ คัน Ryoko Ultra Scale V สอง นะครับ ตัวชุดนี้ให้ดูกันอีกรูปหนึ่งนะครับ รุ่น V สอง จะเป็นโชว์ลายผ้านะครับ ใครอยากได้พันลาย คิดค่าพันลายเพิ่มนะครับ ตัวชุดนี้ Ryoko ห้าฟุตสาม เบสปินสำหรับคัน Ryoko Ultra Scale โอเคเนาะ คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะครับ รีวิวคัน Ryoko Ultra Scale เข้าใหม่ หาซื้อได้ตามร้านค้านะครับ ร้านค้าตัวแทนจะจำหน่าย Ryoko นะครับ ลองสอบถามร้านค้าดูนะครับ ว่ามีไหม ห้าฟุตสาม ตัวใหม่นะครับ ตัวชุดนี้ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคัน Ryoko Ultra Scale วันนี้รีวิวกันเท่านี้นะครับ มี พี อี สี่ พี อี ห้า และ พี อี หก นะครับ Ryoko